ค่ะพบกับวรัณยา channel นะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยวันนี้เราจะมาทำผัดวุ้นเส้นเจกันนะคะ ผัดวุ้นเส้นเจก็จะมีวุ้นเส้นนะคะอันนี้เราแช่น้ำแล้วนะคะแล้วก็จะมีเห็ดหอมเห็ดหอมอันนี้เราใช้เห็ดหอมสดนะคะอันนี้เอาหั่นเรียบร้อยค่ะแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะแล้วก็มีแครอท แล้วก็มะเขือเทศมะเขือเทศใหญ่นะคะลูกหนึ่งแล้วก็ โปรตีนคือ เต้าหู้ขาวค่ะปกติเราใช้กะหล่ำปีแต่กะหล่ำปีเราไม่มีค่ะที่ตลาดพอดีตลาดใกล้บ้านไม่มีแล้วก็เอา ก็เลยเอาผักกาดขาวแทนนะคะ ทำจานเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะนี่น้ำมันเจนะคะ น้ำมันลงไป ใส่เยอะนิดนึง ทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ ค่ะเต้าหู้เราเหลืองพอแล้วนะคะแล้วเราจะตักพักไว้ ค่ะเดี๋ยวเรามาผัดต่อเลยค่ะ เราจะใส่เห็ดหอมก่อนนะ เห็ดหอมวันนี้เราใส่เห็ดหอมสดนะ ใส่เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูลงไป ใส่วุ้นเส้นค่ะ เราจะใส่ผักทีหลังนะคะเพราะว่าผักมันสุกง่ายค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ซอสแม็กกี้ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ สองช้อนชา ค่ะเราจะใส่ผักนะคะ ปกติเราจะใส่เราจะใส่กระหล่ำนะคะวันนี้กระหล่ำไม่มีเราใส่ผักกาดขาวแทนเนาะ แครอทค่ะ มะเขือเทศค่ะ อ่ะมะเขือเทศ ใส่ลงไป ถ้าใส่กระหล่ำมันจะแข็งจะอร่อยนะคะใส่ผัก อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะไม่เป็นไร มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะคะ แล้วชิมดูนะคะ อืม ใส่ผักค่ะสุดท้าย ผักลงไป ก็ใส่เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นเจนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นเจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ